ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาที่ปะทุขึ้นมาอีกครั้งในปี 2568 เนี่ยนะคะ ถ้ามองเผินๆก็อาจจะเห็นแค่เสียงปืน แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปจริงๆ สมรภูมิที่ใหญ่กว่านั้น อาจจะอยู่บนหน้าจอของเราทุกคน มันคือสงครามข้อมูลข่าวสารที่ความจริงกลายเป็นอาวุธ
ใช่เลยครับ แล้วกองข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้นี่มันน่าสนใจมาก เพราะมันสะท้อนภาพที่แบบอยู่กันคนละโลกเลย เรามีบทความจากฝั่งกัมพูชา คือจากเคเมอร์ไทมส์ที่ดุเดือดมาก มีข้อมูลประวัติศาสตร์จากวิกิพีเดียมาปูพื้นให้ แล้วก็มีแถลงการณ์จากกองทัพไทย
ที่ออกมาตอบโต้กันแบบหมัดต่อหมัดเลย
ครับ แล้วก็มีบทวิเคราะห์จากยูทูบเบอร์ที่มองลึกลงไปถึงผลกระทบทางจิตวิทยา แล้วก็ปิดท้ายด้วยงานวิจัยจากจุฬาที่ทำให้เราเห็นภาพใหญ่ของยุทธศาสตร์ไทยครับ
เป้าหมายของเราวันนี้เลยอาจจะไม่ใช่การหาว่าใครถูกใครผิดนะคะ แต่คือการพยายามทำความเข้าใจว่าเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยมันถูกเล่าออกมาต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ได้อย่างไร เราจะมาค่อยๆ คลี่ดูกันค่ะ ว่าประวัติศาสตร์ ชาตินิยม แล้วก็สื่อถูกใช้เป็นเครื่องมือปั้นแต่งความจริงของแต่ละฝ่ายยังไงบ้าง เอาล่ะค่ะ เพื่อที่จะเข้าใจทั้งหมดนี้ เราคงต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของมันก่อนเลย ปัญหานี้มันมีที่มาที่ไป มีรากมาจากไหนกันแน่คะ
คือรากของมันลึกกว่าที่เราคิดมากครับ ย้อนกลับไปเป็นร้อยปีเลยทีเดียว จุดเริ่มต้นจริง ๆ คือสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส ปีพศ 2447 กับ 2450 ซึ่งตกลงกันว่าจะใช้สันปันน้ำของเทือกเขาพนมดงรักเป็นเส้นเขตแดน
สันปันน้ำ หลักการก็คือ น้ำไหลลงไปฝั่งไหน แผ่นดินฝั่งนั้นก็เป็นของประเทศนั้น ฟังดูก็ตรงไปตรงมาดีนี่คะ แล้วปัญหาเกิดจากตรงไหน
ปัญหาเกิดตอนที่ฝรั่งเศสอาสาไปทำแผนที่ฉบับทางการขึ้นมานี่แหละครับ แผนที่ที่ออกมาเนี่ยมันดันลากเส้นเบี่ยงไปจากแนวสันปันน้ำตามธรรมชาติจริง
อ้าว
พูดง่ายๆก็คือแผนที่มันไม่ตรงกับภูมิประเทศจริง ทำให้ดินแดนบางส่วนที่ควรจะเป็นของไทยตามหลังสันปันน้ำถูกขีดเข้าไปอยู่ในฝั่งกัมพูชา
อ๋อ แปลว่าเมล็ดพันธุ์ของความขัดแย้งมันไม่ได้เกิดจากทหารเลย แต่เกิดจากปากกากับกระดาษเมื่อ100 กว่าปีก่อน ซึ่งเรื่องนี้ก็นำมาสู่กรณีพิพาทปราสาทพระวิหารที่โด่งดังไปทั่วโลกด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือจุดแตกหักครั้งใหญ่เลย ในปี 2505 ศาลโลกตัดสินให้ตัวปราสาทพระวิหารตกเป็นของกัมพูชา และเหตุผลสำคัญที่ศาลยกมาอ้างเนี่ยนะครับ ที่น่าสนใจคือ ไม่ใช่เพราะว่าแผนที่ถูก100%
เอาล่ะคะ
แต่เป็นเพราะฝ่ายสยามในตอนนั้น คือประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ประท้วงแผนที่ฉบับนี้อย่างเป็นทางการมานานหลายสิบปี ศาลก็เลยตีความว่า เหมือนการยอมรับโดยพฤตินัยไปแล้ว
โห น่าทึ่งนะคะที่คำตัดสินเมื่อ 60 กว่าปีก่อนยังเป็นแผลสดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องเส้นบนแผนที่อีกต่อไป แต่กลายเป็นปมในใจเรื่องการสูญเสียดินแดน ความภาคภูมิใจของชาติ ก็เลยไม่แปลกที่มันพร้อมจะปะทุขึ้นมาได้ตลอดเวลา อย่างที่เราเห็นกันล่าสุดนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ และพอรากมันฝังลึกขนาดนี้ พอมาถึงยุคข้อมูลข่าวสาร มันเลยกลายเป็นการสู้กันด้วยเรื่องเล่าของแต่ละฝั่งอย่างเต็มรูปแบบเลย
ใช่เลยค่ะ ซึ่งในกองข้อมูลของเราวันนี้มีตัวอย่างเรื่องเล่าที่ต้องใช้คำว่าเดือดมาก เริ่มจากฝั่งกัมพูชาก่อนเลย เป็นไงคะ บทความใน Khmer Times นี่ใช้คำได้แบบไม่ธรรมดาเลย
โอ้โห ดุเดือดมากครับ ผู้เขียนที่ชื่อรถสันติภาพเนี่ย เขาไม่ได้แค่วิจารณ์นะครับ เขาใช้คำว่ากองทัพไทยผลิตเรื่องโกหกหรือ fabricating lies เลย
โห แรงมาก
แล้วก็หาว่าสื่อไทยเป็นแค่กระบอกเสียงหรือ mouthpiece ของกองทัพ ที่คอยสร้างเรื่องกลบเกลื่อนความพ่ายแพ้ของตัวเอง แถมยังอ้างไปอีกนะครับว่า ตอนนี้กองกำลังกัมพูชาได้ยึดคืนพื้นที่สำคัญสำคัญอย่างปราสาทตาควาย กับปราสาทตาเมือนธมกลับมาได้แล้วด้วย
เดี๋ยวนะคะ เขาใช้คำว่าปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือ information operation โจมตีไทยเลยเหรอคะ คือนี่เป็นการกล่าวหาว่าไทยจงใจสร้างเรื่องหลอกลวงประชาคมโลก แกล้งทำเป็นเหยื่อเพื่อหาความชอบธรรมในการรุกราน นี่มันไม่ใช่แค่การรายงานข่าวแล้ว แต่มันคือการประกาศสงครามผ่านสื่อชัดๆ
ชัดเจนเลยครับ ในขณะที่ฝั่งไทยก็ไม่ยอมเหมือนกันน่ะพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก ก็ออกมาสวนทันควันเลยว่า ไม่ใช่ไทย แต่เป็นฝ่ายกัมพูชาต่างหากที่กำลังบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างความเข้าใจผิดๆ คือมันเป็นการสู้กันด้วยข้อมูลคนละชุดโดยสิ้นเชิงเลยครับ
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ลองเจาะไปที่เหตุการณ์เดียวกัน แต่มีเรื่องเล่าสองแบบได้ไหมคะ มีประเด็นไหนบ้างที่ข้อมูลของสองฝั่งมันสวนทางกันแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย
มีอย่างน้อยสองเหตุการณ์ใหญ่ ๆ ที่ชัดมากครับ เหตุการณ์แรกคือการยิงปะทะที่บ้านหนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้ว ฝั่งกัมพูชาเล่าว่า อยู่ดีๆ ทหารไทยก็ยิงปืนเข้ามาในหมู่บ้านฝั่งเขาเลย โดยที่ไม่มีการยั่วยุอะไรทั้งสิ้น
อืม
บอกว่าเป็นการกระทำที่ก้าวร้าวมาก
แต่เรื่องเล่าของฝั่งไทยนี่คนละเรื่องเลยใช่ไหมคะ
คนละม้วนเลยครับ ฝั่งไทยยืนยันว่าทหารกัมพูชาเป็นฝ่ายยิงมาที่จุดเฝ้าตรวจของเราก่อน ทหารไทยเลยจำเป็นต้องยิงตอบโต้กลับไปตามกฎการใช้กำลัง หรือ rules of engagement
ค่ะ
และก็ย้ำชัดเจนว่าเป็นการยิงเตือนเข้าไปในพุ่มไม้ ไม่ใช่ยิงเข้าไปในเขตชุมชนที่มีคนอยู่
โห ต่างกันขนาดที่ว่า ฝั่งหนึ่งบอกยิงเตือน อีกฝั่งบอกยิงใส่หมู่บ้าน มันเป็นไปได้ยังไงที่เรื่องเดียวกันจะต่างกันได้ขนาดนี้ แล้วเรื่องทุ่นระเบิดล่ะคะ อันนั้นก็เป็นอีกประเด็นที่ข้อมูลขัดแย้งกันรุนแรงมาก
ใช่ครับ เหตุการณ์ที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดที่ห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษเรื่องนี้ยิ่งซับซ้อนไปอีกฝั่งกัมพูชาแถลงว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่าที่ตกค้างมาจากสมัยสงคราม แล้วก็บอกว่ามันอยู่ในเขตแดนของเขามาตั้งนานแล้ว
อืม
แต่จุดนี้เองครับที่ฝ่ายไทยนำเสนอหลักฐานชิ้นสำคัญออกมา
หลักฐานที่ว่าคืออะไรคะ
คือผลการตรวจสอบจากคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน หรือ AOT ที่ลงพื้นที่ไปดู และเขาสรุปว่าทุ่นระเบิดที่เจอเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดใหม่ ไม่ใช่ของเก่า และลักษณะการวางก็บ่งชี้ว่าเป็นการลักลอบนำมาวางอย่างจงใจในพื้นที่ฝั่งไทยด้วย
พอมีหลักฐานจากบุคคลที่ 3 อย่าง AOT เข้ามาแบบนี้ มันก็น่าจะทำให้เรื่องชัดขึ้น แต่ว่าฝั่งกัมพูชาเขายอมรับไหมคะ
ไหมครับ เขากลับตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของหลักฐานทันทีเลย อ้างว่าหลักฐานไม่ได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบร่วมกัน อาจจะถูกดัดแปลงก็ได้
อ้าว
ซึ่งฝ่ายไทยก็ตอบกลับไปว่าเราโปร่งใสนะ พร้อมให้มีการตรวจสอบร่วมเสมอ สุดท้ายมันก็วนกลับมาที่เดิมครับ คือความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน มันน่าคิดนะครับว่าพอความเชื่อใจมันหมดไป แม้แต่หลักฐานที่จับต้องได้ ก็อาจจะไม่มีความหมายอะไรเลย
จริงค่ะ แล้วสงครามข้อมูลพวกเนี้ยมันส่งผลกระทบอะไรกับคนธรรมดาธรรมดาบ้าง ในกองข้อมูลของเรา มีคลิปจากช่อง YouTube Property Expert Live ที่วิเคราะห์ประเด็นนี้ได้น่าสนใจมาก โดยเฉพาะผลกระทบทางจิตวิทยาในสังคมกัมพูชาเอง
ประเด็นนี้คือจุดที่เรื่องราวมันย้อนแย้งจนน่าเหลือเชื่อเลยครับ บทวิเคราะห์ชี้ว่าวาทกรรมต่อต้านไทยที่ถูกสร้างขึ้นมานานเนี่ย มันกำลังย้อนกลับไปทำร้ายฝั่งกัมพูชาเอง เขาเล่าถึงกรณีหนึ่งที่นักเศรษฐศาสตร์ชาวกัมพูชาออกมาให้สัมภาษณ์ ปลุกระดมให้คนเลิกซื้อสินค้าไทย
ค่ะ
โดยให้เหตุผลง่ายๆ แต่ทรงพลังมากว่า เงินที่พวกคุณซื้อปลากระป๋องไทย จะกลายเป็นกระสุนปืนกลับมายิงพี่น้องชาวเขมรของเรา
เป็นข้อความที่ปลุกเร้าอารมณ์ได้รุนแรงมากจริง ๆ นะคะ แต่ในบทวิเคราะห์เดียวกัน เขาก็ชี้ให้เห็นความจริงอีกด้านที่มันสวนทางกันอย่างสุด ๆ ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ และมันเป็นความย้อนแย้งที่น่าขำไม่ออกเลย เพราะในความเป็นจริงเนี่ย กัมพูชาพึ่งพาไทยในระดับที่เป็นเส้นเลือดใหญ่เลยนะ ทั้งไฟฟ้า น้ำมัน สินค้าอุปโภคบริโภค แต่ที่เหนือไปกว่านั้น และเป็นสุดยอดของความย้อนแย้งก็คือ ชนชั้นนำระดับสูงของกัมพูชา เวลาเจ็บป่วยหนักๆ เขาเลือกที่จะบินมารักษาตัวที่โรงพยาบาลชั้นนำในกรุงเทพครับ
เหมือนที่ในคลิปเขาพูดเลยนะคะว่า ปากก็ด่าไทย แต่พอป่วยหนักกลับฝากชีวิตไว้กับหมอไทย มันคือที่สุดจริง ๆ แล้วการปลุกระดมความเกลียดชังแบบนี้ มันกำลังย้อนกลับไปทำร้ายตัวเองในทางการเมืองยังไงบ้างคะ
นี่แหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่า ดาบนั้นคืนสนองของจริง บทวิเคราะห์ชี้ว่าพอปลูกฝังให้คนเกลียดไทยไปนานๆเข้าเนี่ย ประชาชนบางส่วนก็เริ่มตั้งคำถามกับผู้นำตัวเอง
อืม
ว่าทำไมยังต้องไปพึ่งพาไทยอยู่ เริ่มมีข่าวลือในโซเชียลมีเดียว่า นายกฮุนมาเน็ตแอบไปทำข้อตกลงลับหลัง ขายชาติให้ไทย จนร้อนถึงตัวนายกต้องรีบออกมาปฏิเสธเป็นการใหญ่เลยครับ มันกลายเป็นว่าไฟที่ตัวเองจุด มันเริ่มลามกลับมาเผาบ้านตัวเอง
เข้าใจเลยค่ะ ท่ามกลางความร้อนแรงของข้อมูลข่าวสารและความรู้สึกชาตินิยมที่ถูกปลุกปั่นขึ้นมาทั้งหมดนี้ แล้วท่าทีอย่างเป็นทางการของรัฐบาลไทยจริง ๆ เป็นยังไงคะ เราจะใช้ไม้แข็งตอบโต้ หรือเรามียุทธศาสตร์ที่ต่างออกไป งานวิจัยจากจุฬาเนี่ยจะให้ภาพที่ชัดเจนขึ้น
เป็นคำถามสำคัญมากครับ และคำตอบจากงานวิจัยก็น่าสนใจมากเช่นกัน งานวิจัยชี้ว่า นโยบายต่างประเทศของไทยในเรื่องนี้เนี่ยใช้แนวทางที่เรียกว่า สัจจนิยมเชิงป้องกัน หรือ defensive realism
สัจจะนิยมเชิงป้องกัน ฟังดูเป็นศัพท์วิชาการจังเลยค่ะ ถ้าให้พูดเป็นภาษาที่เข้าใจง่าย ๆ มันคือการยอมถอยหนึ่งก้าวเพื่อเลี่ยงสงครามอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีเลยครับ พูดง่ายๆก็คือการหลีกเลี่ยงการกระทำที่รุนแรงสุดโต่งที่จะทำให้สถานการณ์มันบานปลายจนควบคุมไม่ได้ ตัวอย่างที่ชัดมากเลยคือ เมื่อมีการละเมิด MOU ปี 2543 เช่นกัมพูชาเข้ามาสร้างถนนในพื้นที่ทับซ้อน
ค่ะ
สิ่งที่ไทยทำไม่ใช่การส่งทหารเข้าไปรื้อ แต่คือการประท้วงทางการทูตครับ
อ๋อ คือแทนที่จะใช้กำลังเข้าจัดการ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การปะทะได้ เราก็เลือกที่จะส่งจดหมายประท้วงไปแทน ทำไมเราถึงเลือกใช้แนวทางที่ดูเหมือนจะอ่อนกว่าล่ะคะ
คืองานวิจัยวิเคราะห์ว่า เพราะไทยมองเกมระยะยาวครับ เราให้ความสำคัญกับเสถียรภาพและความสัมพันธ์โดยรวมมากกว่า เพราะรู้ดีว่าการปะทะกันมันไม่ได้ประโยชน์กับใครเลย และมันจะกระทบไปถึงเศรษฐกิจการค้าชายแดนที่มูลค่ามหาศาลด้วย เป้าหมายหลักของเราคือการพยายามดึงทุกอย่างกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจา ผ่านกลไกที่มีอยู่แล้ว อย่างคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC
อืม
มันคือยุทธศาสตร์ของความอดทน ที่เชื่อมั่นในกฎหมายระหว่างประเทศมากกว่าการใช้กำลัง
สรุปก็คือในขณะที่แนวหน้าอาจจะมีการตอบโต้กันไปมาผ่านสื่อ แต่ในภาพใหญ่ระดับนโยบายแล้ว ไทยกำลังเล่นเกมที่เยือกเย็นกว่ามาก คือพยายามคุมสถานการณ์ไม่ให้มันเดือดจนเกินไป แล้วรอจังหวะที่เหมาะสมในการเจรจา
ถูกต้องครับ เป็นการเล่นหมากรุกที่ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นสูงมาก ท่ามกลางแรงกดดันจากกระแสชาตินิยมในประเทศตัวเองด้วย
พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมากางดูแบบนี้ ภาพมันชัดขึ้นเยอะเลยนะคะ เราเห็นความขัดแย้งที่มีรากมาจากประวัติศาสตร์เป็นร้อยปี เรื่องแผนที่กับสันปน้ำที่กลายมาเป็นสงครามข้อมูลข่าวสารในยุคปัจจุบัน ที่ต่างฝ่ายต่างก็เล่าเรื่องของตัวเองจนเหมือนอยู่กันคนละโลกเลย
ใช่ครับ แล้วเราก็ได้เห็นความย้อนแย้งที่น่าทึ่งระหว่างการพึ่งพิงทางเศรษฐกิจ กับวัฒกรรมชาตินิยมที่ถูกปลูกปั่นขึ้นมา และสุดท้ายก็ได้เห็นยุทธศาสตร์ทางการทูตของไทยที่เน้นความอดทนและมองการไกลเป็นหลัก
และมีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อค่ะ แหล่งข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราดูกันวันนี้จะมุ่งไปที่ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศไทยกัมพูชา แต่มีคำหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาเป็นระยะระยะ คือคำว่าอาเซียน
เรื่อยๆ ความขัดแย้งทวิภาคีที่เต็มไปด้วยอารมณ์และประวัติศาสตร์แบบนี้ จะยังสามารถถูกจำกัดอยู่แค่เรื่องของสองประเทศได้อีกต่อไปหรือไม่
หรือสุดท้ายแล้ว
หรือสุดท้ายแล้ว แรงกดดันจากภายนอก โดยเฉพาะจากกลไกอย่างอาเซียน จะกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ผลักดันให้ทั้งสองฝ่ายต้องหาทางออกร่วมกันให้ได้ นี่อาจจะเป็นบทต่อไปของเรื่องราวที่ยาวนานนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้ามหาอำนาจจากนอกภูมิภาคเริ่มหันมาให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบ และน่าติดตามอย่างยิ่งครับ